อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลัง ทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามิน ทำให้เราร่างกายอบอุ่น ทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมัน ทำให้เรานั้นไม่เพลีย ทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ห้าหมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน งานเลี้ยง หลังสอบเสร็จ เด็กๆทั้งห้านัดกันมาเลี้ยงฉลอง เด็กๆทั้งห้าคนต่างนำอาหารสำหรับมื้อเย็นมาร่วมฉลองด้วยกัน คุณแม่ของฉันทำไข่ม้วนมาให้ คุณแม่ของฉันทำข้าวปั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่มาให้
คุณแม่ของฉันทำสลัดโรลมาให้ มีน้ำสลัดเจ็ดสีมาให้เลือกด้วยนะ
ส่วนของฉันมีผลไม้รวมหลายอย่างเลย ทั้งสับปะรด มะละกอ ฝรั่ง แตงโม และมะม่วงสุก คุณแม่บอกว่าผลไม้เหล่านี้มีวิตามินสูงมาก เลยอยากให้เพื่อนๆได้กินกัน
ว้าว น่ากินสุดๆไปเลย ส่วนของฉันคุณแม่เตรียมขนมอบเนยถั่วมาให้ คุณแม่บอกว่าขนมอบเนยถั่วมีประโยชน์และอร่อย ใช้น้ำมันดอกทานตะวันด้วยนะ
เมื่ออาหารของทุกคนจัดวางบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลงมือรับประทานอาหารกันแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนทุกคน นี่เราลืมอะไรกันไปหรือเปล่า
ฉันนึกออกแล้ว พวกเราจะต้องล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็ด้วย อันนี้อีก น้ำมันจ๊ะ จำที่คุณครูปลาทูเคยบอกได้ไหม ว่าเราควรตักอาหารให้พอดีกับที่เราจะกิน
นักเรียนครับ วันนี้ครูจะสอนเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ เราต้องตักให้พอดีกับที่เราจะกิน ไม่ควรตักเยอะเกินไป เพราะถ้าเรากินไม่หมดแล้วทิ้ง มันก็จะสิ้นเปลือง และอาจจะทำให้อาหารนั้นไม่พอสำหรับเพื่อนๆนะครับ
อุ๊ย จริงด้วย ขอโทษทีจ้ะ
หูย อร่อยจังเลย
นี่มะละกอ ฉันจำได้ว่าครูปลาทูเคยสอน และทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า เวลาเคี้ยวอาหาร เราไม่ควรเคี้ยวเสียงดัง
นักเรียนครับ นักเรียนควรเคี้ยวอาหารเบาๆอย่างสุภาพ และเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะครับ แต่มันอร่อยนี่นา <coughs> โอ้ยโอ้ยขอน้ำฉันหน่อย ขอบใจมากนะไข่
ด้วยความยินดีมะละกอ แล้วก็ครูปลาทูเคยสอนว่า ในขณะที่มีอาหารอยู่ในปาก เราจะไม่พูด ถ้าจะพูดต้องกลืนอาหารซะก่อน
การพูดในขณะที่มีอาหารอยู่ในปาก อาจจะทำให้เราสำลัก หรือไม่อาหารที่อยู่ในปากของเรา ก็อาจจะกระเด็นออกมาเลอะเทอะได้ เรื่องนี้สำคัญนะครับเด็กๆ จริงด้วยสินะ ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรเลยมะละกอ
เมื่อทบทวนและทำครบทุกข้อแล้ว เราก็มาเริ่มกินอาหารกันเถอะ
ได้เลย
ได้เลย
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากตอนนี้ก็คือ เราควรล้างมือให้สะอาดก่อนจะรับประทานอาหาร และมารยาทบนโต๊ะอาหาร ตักอาหารในปริมาณที่พอดี ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง และไม่ควรพูดในขณะที่มีอาหารอยู่ในปากนั่นเองค่ะ